หัวข้อที่สาม เห็นมันง่ายๆ แต่มันเขียนยากนะ เวลาที่เราจะเขียนออกมาเนี่ย คือการเขียนวัตถุประสงค์ พี่อยากเนี้ยพี่วงเล็บว่าประโยชน์ของโครงการ ตัวเวลาที่เราจะเขียนวัตถุประสงค์เนี่ยนะคะ เราจะเขียนยังไง วัตถุประสงค์ยังไง มันต้องเป็นวัตถุประสงค์ของเรื่องที่เราจะทำ ถูกไหมคะ ไม่ใช่เขียนเรื่องนี้แต่ไปเป็นวัตถุประสงค์ของชาวบ้าน มันก็ไม่ได้ เพราะวัตถุประสงค์ที่เราจะเขียนเราคิดง่ายๆเลยว่า ประโยชน์ของสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันคืออะไร ก่อนที่เราเขียนเราคิดก่อนนะ เราจะเขียนวัตถุประสงค์ เราจะทำสิ่งนี้เพื่อให้มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราจะทำเพื่อปรับปรุงงานในการเขียนวัตถุประสงค์ คือ outcome เขียน outcome ของมัน ไม่ได้เอา output มาเขียนนะฮะ คือ outcome คือผลที่มันจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำ นั่นคือวัตถุประสงค์ คือปรับปรุงเรื่องนี้เพื่อแก้ไขอะไร เพื่อเสริมสร้างอะไร เพื่อยกระดับอะไร เพื่อพัฒนาอะไรหรือผลักดันอะไร ให้มันดีขึ้นกว่าที่มีอยู่ นั่นคือการเขียนวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์คือประโยชน์ให้จำไว้ว่าการเขียนวัตถุประสงค์คือ outcome คือผลลัพธ์สิ่งที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการของเรา แล้วมันเกิดประโยชน์อะไร มันแก้ไขปัญหาในเรื่องอะไร ส่วนมากเราจะเขียนว่าโดยทั่วไปที่เราเขียนโครงการมาในส่วนของวัตถุประสงค์เราก็จะเพื่อทำให้นี่ให้นั่นนั่นนั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เพื่อเสริมสร้างเพื่อพัฒนาเพื่ออะไรก็แล้วแต่ มันต้องมีคำว่าเพื่อโดยทั่วไปนะฮะ วัตถุประสงค์ คือ outcome คือประโยชน์ ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะสับสน เอ่อ หัวข้อต่อไปนะฮะ หลักการและเหตุผลวัตถุประสงค์ต่อไปก็คงเป็นเป้าหมายถูกไหมคะ ซึ่งที่เราจะสับสนกันมาก ในการกำหนดเป้าหมายคิดง่ายๆ เมื่อกี้วัตถุประสงค์คือ outcome เป้าหมายคือ output ถูกไหมฮะ คือสิ่งที่เราจะได้ผลผลิตออกมา แต่ไม่ใช่ผลลัพธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยในโครงการที่เราจะทำ โครงการที่เราต้องการแก้ไขปัญหา เป้าหมายมันคืออะไร โดยหลักของการกำหนดเป้าหมายนะคะ ที่จะทำให้เป้าหมายที่เราทำเนี่ยมีความชัดเจนขึ้น เทคนิคในการกำหนดเป้าหมายง่ายๆ มันก็มีตัวย่อของมันคือคำว่า สมาร์ท นะคะ คือเป้าหมายเนี่ยเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยทิศทางที่เราจะไปเนี่ยเราจะไปยังไง คือเราจะทำอะไรกับมัน ที่จริงคือ output เนี่ยสมมุติว่า การแก้ไขปัญหาจราจรนะคะวัตถุสมมติโครงการเรื่องการแก้ไขปัญหาจราจร วัตถุประสงค์อะไร คือแก้ไขปัญหาจราจรณจุดจุดหนึ่งให้มันมันดีขึ้นถูกไหมฮะสมมติวัตถุประสงค์ เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายมีอาจได้หลายหนึ่งสร้างสะพานถูกไหมสร้างสะพานณจุดที่มีการจราจรติดขัด เพื่อลดความแออัดไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่านะในเชิงกายภาพแต่สมมุติพี่สมมุติขึ้นมันเป้าหมายคือการสร้างสะพาน ซึ่งมีความยาวขนาดเท่าไหร่ทำด้วยแอสฟัลต์หรือทำด้วยอะไร นั่นคือเป้าหมายถูกไหมฮะแต่วัตถุประสงค์คืออะไร คือเพื่อแก้ไขปัญหาจราจร สะพานคือ output ปัญหาจราจรที่ลดไปคือ outcome ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีกำหนดเป้าหมายสิ่งที่เราดูคือทิศทางที่เราจะไป นั่นคือสิ่งที่เราจะทำ what เราจะทำอะไรกับมัน ซึ่งเพื่อแก้ไขปัญหาหานั้นเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดเอาไว้ คือเราจะทำอะไรบ้าง ซึ่งคุณจะทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างในตัวที่เป็น output นะคะสิ่งที่เป็น output นั้นต้องวัดได้ จับต้องได้ ถึงจะเรียกว่าเป้าหมาย อย่างเช่นบอกว่าสร้างสะพาน คุณต้องรู้ว่าสะพานนั้นมีความยาวเท่าไหร่ มีความกว้างเท่าไหร่ทำเป็นซีเมนต์หรือทำด้วยอะไรนะ หินคลุกลูกรังอะไรก็แล้วแต่ ต้องวัดได้ ต้องจับต้องได้นะคะต้องมองเห็นได้ เราถึงจะเรียกว่าเป้าหมายนะคะ actionable ต้องหมายถึงว่าทำได้ หรือว่า agree คือเป็นที่ยอมรับคือคำเดียวกัน หมายถึงว่าคุณสร้างสะพานตรงนั้นแล้วเนี่ยไม่มีใครร้องไม่มีใครเรียนเป็นที่ยอมรับ คือเป้าหมายในคุณทำสะพานตรงนั้น นี่ส่วนต้องคิดนะคะมีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ไม่ใช่ว่าคุณสร้างโครงการนี้ขึ้นมา ไม่รู้ใครทำก็ได้ฉันคิดไปเฉยๆอ่ะฝันให้ไกลไปไม่ถึงก็ช่างใครรับผิดชอบคุณต้องกำหนดผู้รับผิดชอบโดยตรงว่าความรับผิดชอบของมันก็คือหน้าที่ อย่างเช่นการแก้ไขปัญหาจราจร คุณไปให้สำนักคลังเขารับผิดชอบ มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องสำนักการจราจรและขนส่งแน่นอนนะคะช่วงเวลาที่กำหนด เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรื่องเวลาเนี่ยมันจะมีอยู่ในทุกตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นทำเรื่องเป้าหมาย คุณจะทำเรื่องการแก้ไขปัญหา คุณจะกำหนดทิศทางการทำงาน เรื่องเวลาเป็นเรื่องที่มันจะมีอยู่ในทุกตัวถ้าคุณสังเกตได้ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาเนี่ยคือความเหมาะสมของการทำงาน ความเหมาะสมของโครงการ ความเป็นไปได้ของโครงการ เมื่อช่วงเวลาคุณจะเห็นว่าตัว T ตัว time เนี่ยบางที่ผ่านมาเราอาจจะเเรื่องเวลาไม่สำคัญ เรามักจะไปคิดว่าเวลาคือทำเสร็จเมื่อไหร่ ใช้เวลานานเท่าไหร่ ส่วนมากเราจะไปคิดอย่างนั้น แต่ในเชิงกลยุทธ์ในเชิงยุทธศาสตร์คำว่า time เนี่ยมันจะหมายถึงว่าช่วงเวลาที่เหมาะสม ช่วงเวลาที่ความเป็นไปได้ของโครงการที่จะเดิน ช่วงเวลาที่จะทำให้ ความสำเร็จของโครงการเนี่ยเป็นไปอย่างที่เราคิดนะคะช่วงเวลานั้นไม่ได้หมายถึงว่าแค่สองเดือนหรือสามเดือนที่เราจะทำงานให้เสร็จมันตรงนี้คือข้อสังเกตนะคะว่าวิธีคิดเป้าหมาย เมื่อเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ยสิ่งที่ควบคู่กันไปที่อาจารย์รัฐจะบอกอยู่เสมอว่า ปัจจัยสู่ความสำเร็จคือการ implement ได้ implement ได้ไม่ได้แปลว่าสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องคิดถึงปัจจัยสู่ความสำเร็จด้วยตัวหนึ่งคือว่า ปัจจัยสู่ความสำเร็จนั้นเนี่ย มันก็จะมีประเด็นของมันว่าตัว เอ่อ critical success factor ตัวไหนที่จะเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จอย่างเช่น เอ่องานตรงนี้ที่เราคิดเนี่ยตัวปัจจัยสู่ความสำเร็จกฎหมายไหมกฎหมายรองรับมีไหม นะคะ เอ่อตัว stakeholder ที่จะมาเกี่ยวข้องเนี่ย โอเคไหมนะซึ่งปัจจัยความสำเร็จเนี่ยอันนี้พี่ไม่สามารถพูดได้ชัดเจนว่ามันคืออะไรมันขึ้นอยู่กับโครงกับสถานการณ์ของคุณ กับฟังก์ชันของคุณที่คุณจะไปทำคุณจะรู้เองว่า มัน common sense อะว่างานชิ้นเนี่ยคือคุณคิดเองได้คาดเดาเองได้ว่าคุณคิดว่างานชิ้นนี้จะสำเร็จเนี่ยมันมีปัจจัยหรือมีองค์ประกอบอะไรบ้างซึ่งแต่ละงานแต่ละโครงมันอาจจะไม่เหมือนกัน ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกขึ้นอยู่กับความคิดของคุณว่ามันน่าจะเป็นนะคือ prop อะ probability อะที่เราพูดกันนะว่าปัจจัยความสำเร็จคือความเป็นไปได้ของความสำเร็จของโครงการว่าถ้าอย่างนี้แล้วมันถึงจะสำเร็จถ้าไม่ใช่อย่างนี้มันจะไม่สำเร็จนะคะ เอ่อหัวข้อต่อไปนะคะ หลังจากวัตถุประสงค์เป้าหมายแล้ว ตอนนี้ล่ะขั้นตอนสำคัญ คือขั้นตอนการปฏิบัติและผู้รับผิดชอบอย่างที่บอก ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยคุณสามารถเอาตัวแผนปฏิบัติการเนี่ยมาใส่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะสอดแทรกในแผนปฏิบัติการคุณต้องสอดสอดแทรกในขั้นตอนนี้นะ คือขั้นตอนปฏิบัติคือปฏิบัติอย่างไรนั่นคือ action plan อยู่แล้ว อย่างเช่น พี ดี ซี เอ คุณจะใช้ตอนไหน คุณต้อง plan ก่อนหรือเปล่า plan do check ใช่ไหมฮะ พี ดี ซี เอ ทุกคนรู้จักใช่ไหมคะ รู้จักไหม รู้จักค่ะ โอเค ขั้นตอนปฏิบัติและผู้รับผิดชอบตรงนี้คุณจะใช้ใช้หน้ากระดาษได้เยอะมากเลยว่าคุณจะปฏิบัติอย่างไร หมายถึงว่าคุณต้อง มี concept ของการทำงานแล้วว่าเรื่องที่คุณจะทำเนี่ยคุณมีเป้าหมายคุณมีวัตถุประสงค์ชัดเจนแล้ว คุณมีวิธีการคิดคุณมีแนวคิดที่ของคุณเสร็จแล้วแต่เนี้ยมาการ implement แล้วล่ะ ขั้นปฏิบัติคือการ implement การที่ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยว่างานของคุณจะเดินไปสู่เป้าหมายที่คุณคิดได้เนี่ย คุณมีวิธีปฏิบัติยังไงคือ how to คุณคิดง่ายๆ how to นะคะขั้นตรงเนี้ย how จะทำยังไงคุณก็คิดของคุณไปคุณจะทำไงก็แล้วแต่แล้วคุณก็อธิบายไปว่าจะทำยังไงคือคุณต้องวางแผนการทำงานกับมันยังไงก่อน คือเริ่มการวางแผนเนี่ยก็แล้วแต่โครงคุณอีกนะฮะ นี่คือตัวไฮไลท์ของงานที่คุณจะเขียน ถ้าพี่เป็นคนอ่าน พี่จะเปิดไปดูตรงนี้ หลังจากพี่อ่านตรงนี้พี่ก็จะไปเน้นความสำคัญกับตรงนี้ก่อนว่าคุณมีขั้นตอนวิธีการทำให้พี่เชื่อได้ยังไงว่าสิ่งที่แผนที่คุณวางไว้คุณฝันแล้วเนี่ยฝันไกลแล้วไปถึงอ่ะนี่พอขั้นตอนเป็นซึ่งตรงนี้คุณจะใช้พื้นที่ในการเขียนหนังสือของคุณได้เยอะพอสมควรนะฮะเพราะมันมี พี ดี ซี เอ ทั้งดูทั้งคุณคุณต้องบอกวิธีการเช็คของคุณมาด้วยนะคุณต้องบอกให้คนอ่านรู้ด้วยว่าเออคุณดูอย่างนี้แล้วเนี่ยให้ไปตรวจสอบดูเลยเชิญให้ไปตรวจสอบเลยแบบเนี้ยคือตัวชี้วัดคุณต้องบอกมาด้วยนะคะว่าคุณมีวิธีขั้นตอนที่คุณทำเนี่ยคุณสามารถให้คนไปตรวจสอบได้ว่าที่คุณดูแล้วเนี่ยคุณสามารถไปเช็คได้นะคะเอ่อการติดตามการปฏิบัติงานคุณต้องแสดงด้วยว่าในการทำงานของคุณตามขั้นตอนที่คุณแสดงเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างที่คุณคิดเป็นไปอย่างวัตถุประสงค์เป้าหมายที่คุณกำหนดได้เนี่ยคุณจะมีวิธีการติดตามงานกันยังไงนะคะคือคุณจะมีวิธีการติดตามงานอย่างมีคุณภาพเนี่ยให้คนอ่านเนี่ยเห็นได้ว่าเออตามขั้นตอนที่คุณแสดงเนี่ยมันหลุดไม่ได้แน่นอนคุณเชื่อว่ามันต้องทำได้เพราะคุณมีวิธีการติดตามงานแบบนี้คุณจะต้องตามงานให้มันเป็นไปตามขั้นตอนที่คุณคิดเอาไว้ให้ได้นะคะสิ่งที่อีกประเด็นหนึ่งคือการรับผิดชอบใครเป็นคนรับผิดชอบขั้นตอนไหนเพราะในโครงการแต่ละอันเนี่ยไม่ใช่ว่าคนที่เป็นผอ.กองหรือคนเป็นเจ้าของโครงจะรับผิดชอบแต่คนเดียวเพราะว่าใน step ของคุณทำงานแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันอาจจะมีส่วนสมมติว่าคุณทำภาพรวมในส่วนของสำนักสมมติเป็นโครงของสำนักขั้นตอนนี้อาจจะเป็นกองนี้รับผิดชอบนะคะในงานกายภาพขั้นตอนออกแบบก็เป็นกองออกแบบใช่ไหมฮะขั้นตอนอะไรพี่ไม่รู้ในรายละเอียดมันจะมีกระบวนการรับผิดชอบว่ากระบวนการไหนใครรับผิดชอบถ้าสมมุติในเขตในพื้นที่ถ้าคุณคุณเป็นโครงการของฝ่ายฝ่ายคุณคุณต้องแสดงว่าเออในขั้นตอนตรงเนี้ยคุณมีเจ้าหน้าที่ของคุณเนี่ยใครเป็นคนรับผิดชอบซึ่งมันมันจะย่อยลงมานะฮะแต่ว่าถ้าเป็นโครงการในระดับสำนักเนี่ยเอ่อกระบวนการที่ใครรับผิดชอบมันอาจจะเห็นได้ชัดขึ้นซึ่งตรงเนี้ยในขั้นตอนปฏิบัติและผู้รับผิดชอบเนี่ยคุณต้องแสดงให้ชัดเจนเพื่อว่าเวลาที่เราไปตรวจสอบงานหรือเวลาที่เกิดความบกพร่องหรือการผิดพลาดของงานเราจะแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดนะคะเราจะได้ไปตามคนที่เขาดูแลว่าเอ๊ะเรื่องนี้ที่ไปที่มามันเป็นยังไงวิธีการขั้นตอนคุณแก้ไขยังไงเพื่อความชัดเจนและความสะดวกในการที่จะทำให้งานเนี้ยการ implement งานเนี้ยไปสู่การปฏิบัติและตรงตามเป้าหมายของเราอย่างที่เราคิดนะคะหลักการและเหตุผลกับขั้นตอนปฏิบัติงานเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของการเขียนโครงการที่เราต้องใช้ความคิดในเชิงกลยุทธ์หรือความคิดในเชิงระบบมากที่สุดนะนอกจากนั้นหัวข้ออื่นๆเนี่ยไม่ได้มีประเด็นที่น่ากังวลสักเท่าไหร่